โอ้กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึกเพชรยินดีนะครับ X เกียรติเพชรนะครับอ่าแอป prydetv นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับเป็นฝั่งแดงครับชายโทนท้ากับวุฒิกรนะครับนี่เปิดมาในยกที่สามเลยนะครับ ตอนนี้วุฒิกรต่ออยู่ถึงสี่หนึ่งเลยทีเดียว โอ้เมื่อสักครู่ยกที่สองที่ผ่านมานี้ชายโทนไปโดน เมานะครับ เรทราคาก็เลยไปไวหน่อย ดูยกนี้ครับชายโทนจะออกมาแก้เกมยังไงครับ แม่มีศอกครับชายโทน ตี โอ้โอ้ แม่ยังนิ่งอยู่ครับวุฒิกร แข้งขวาครับศอกบวกครับ เอาละมาศอกครับ แหลกศอกแล้วครับยกนี้ เดินต่อครับชายโดน แข้งซ้ายครับแข้งซ้าย โอ้คาไว้ครับวุฒิกร เหลือเวลาอีกประมาณ ห้าสิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สาม โอ้โหโดนเกี่ยวหักขาล้มลงไปครับชายโดน พยายามศอกครับ โอ้โอ้ โอ้โหโดนเต็มคางเลยครับ อืมจังหวะโบกหมัดครับ แข้งขวา ไปชายโดน จับครับ แม่เกี่ยวล้มลงไปอีกแล้ว โอ้หมดยกที่สามไปก่อนนะครับ มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับผม ดูว่ายกนี้ชายโดนจะเดินยังไงนะครับ โอ้ยมีศอกครับ แลกแข้งกันแลกแข้งกันคนละที่ โอ้ ไปเดินต่อครับชายโทน หลุดก็ต้องโดนเนี่ยหลุดต้องโดนอย่างนี้ แข้งซ้ายนำไปก่อน อย่าขาหน้าก่อนครับวุฒิกร โอ้ยล็อกตีครับ โอ้ วุฒิกรดูเหมือนจะมั่นใจนะครับ ต่อยสบายแล้วได้ได้เมาไปในยกที่สองนะ เตะผ้ากระเด็น <laughs> ต้องเดินให้ไวกว่านี้ครับชายโทน โอ้ยหวังขึ้นก้านคอนะครับวุฒิกร อ่าดูครับ รักษาระยะห่างแล้วตอนนี้ อย่าขาหน้าครับหมัดแย็บ โอ้โอ้อ่าโดนหมัดตรงของชายโทนอยู่เหมือนกันนะครับวุฒิกร พยายามโบกศอกครับ เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สี่ โอ้โห อ่าก่อนจากลาครับชิงชัย มาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับ ระหว่างฝ่ายแดงครับชายโทนครับปะทะกับวุฒิกรนะครับ แข้งขวาไปก่อนครับ ถีบยันครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วชายโทนต้องเดินให้หนักเดินให้ไวครับ โอกาสในช่วงยกสุดท้ายครับ พยายามต่อยหมัดครับ ขวางวุฒิกร โอ้แต่วุฒิกรโดนหมัดโดนอะไรก็ยังนิ่งอยู่ครับยังไม่ออกอาการ ต้องขยันให้มากกว่านี้ครับชายโทน ต้องหวังนับหวังน็อกเท่านั้นครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับยกสุดท้าย โอ้ยแข้งซ้าย โอ้ยเสียงดังฟังชัดเลยลูกนี้ อยากชนะต้องได้นับครับชายโทน โอ้ขวางไว้แล้วอยู่เลย อ๋อ พี่กรณ์ก็ชกสบายเลยครับผม ออกมาเก็บอาวุธแต่ยกสี่ครับ หมดยกที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมารอดูผลการชูมือครับ น่าจะคาดเดากันได้ไม่ยากครับคู่นี้ แล้วก็กรรมการท่านสุดท้ายครับ ให้คะแนนและชูมือไปที่ แน่นอนครับเป็นวุฒิกรครับเอาชนะคะแนนชายโทนไปได้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ